กาผีนั้นนาสี่ร้อยยังบอกกุ้ม จะมีภายในสนใจโอ้ เอามาหอมพี่น้อยใครได้ใบแดงสักสามสี่ร้อยจะใส่ พี่ฮือคนงาม ขอเตะขอเตะคนนั่งนาภา
โอ้ยเป็นเอ็นดูแต่
ไผ่จิตใจงามฮือปั่นยืนฮือ
อีกา
โอ้ย
โอ้ดักเสียว่ะ
อะไรต่อเลย
โอ้ยไอ้ไอ้เอาป่ะตอนนี้อึดเป็นไง
อ่ะก็มาจ้างกันอีแล้วหรอ
สู่เขาจะมาได้ผีแต่มาได้เมีย
ก็ไอ้เกินก่อนไอ้ก็ว่าก่อนนะ
ถ้า
มันลงท้ายด้วยกันอย่างอย่างก็เรียกฮือกัน
ฮือฮือ ฮือฮือนะเอาเอาไอ้ว่า
สี่หมื่นอันเสียงมันต่ำไหมกันฮะ
เออเอาเอาหน่อยเอาหน่อย
สี่หมื่น สี่หมื่นเมืองยอง
เอาหน่อยเอาหน่อย เอา เอาหน่อย
บ่ใจซื้อมือ
อารมณ์หน่อยอารมณ์หน่อย
สติปัญญามีพร้อมแต่ว่าวาสนา ของตัว มันก็ ตกมาสู่อ้อมดงดอย
อ๋อ
ภูมิใจแต่ตัก บ่ลาบ่ท้
กะผีนะไอ้
อยฮะฮะผีกัน
กะผีนะไปอย่างน้อยพูดเอาอีโก้อะ
อ๋อมัน มันเสือออยอ่ะ
เออ สละออย
ไทยจะรอคอยสี่หมื่นปี
เอออ่านกะ
ขอเตอะ ใบแดง กาผีปุยไฟ
เอาอันนี้ยังบอก
ผี
ขอยิงขอใจทั่วทิศ ตะวันลงเลงนั้นจะมืดมิด ลับเขา ป่าแค่โลโดป่าไม้ ดงดงดอยขอเตอะขอเตอะใบไม้หล่นซอยซอย
โอ้เป็นเอ็นดูแต่
ตะวันจะลับดอยสี่หมื่นใคร ให้ สิบนิ้วจะขอ ยอมือขึ้นไว้ พี่น้องท่านใดนอครับ ได้ยินสำเนียงเสียงอายข้าวฮับ จงจกปั่นหือเร็วไว มาเตอะมาเตอะข้าใจ ข้าใจ ป้อเลี้ยงเสื้อลายป้อเลี้ยงเสือส้มมีสักคนก่อนนะ
อ๋ออันนั้น เนี่ยเนี่ยอันนี้พี่เลี้ยงไอ้เหนอเดี๋ยวก็อย่าจกละเนี่ยจำเนอะ
จะเอาไปซื้อก้าคูซื้อไก่มาต้มพี่น้องหมู่เฮาแต่ตัก เอาเงินมาปั่นกะลุนาควักโจกมาสีถ้อยใบแดง มาเตอะมาเตอะบ่ต้องกินเน่ ขอแค่สีแดงสี่ใบเต่า อันสี่ใบเต่า อัน
ฮัลโหล
อ๋อเป็นเอ็นดูแต่
เออ
จะไปให้ไอ้จะไปให้
เอาก็เป็นอย่างไอ้น้อยมันได้ได้สูมาขอมาเข้าไปลูกจ้าอีแม่เนาะ
เห็น
เออ
แม่ละ
แล้ว
ไอ้แม่ก็บอกว่าอย่างอันกับผีขาดไปสี่ร้อยนี่แป๊ะของ แป๊ะผีอยู่แม่ก็ไม่เอา
เอาเป๊ะคนนะแก
แปะกับบักไว้ไป
อันประเดี๋ยวนี้นะก็มาดูตื้อหัวยังไม่ยังอย่างนั้นเดี๋ยวพระเจ้าสองไม่ยิงหนึ่งเนี่ย
แม่หญิงสองชาย
แหม
แม่เลี้ยงจริงแม่เลี้ยงบัวผินแม่เลี้ยงบุญมาไปกด เอ ที เอ็ม มาแล้ว
นะ
ไปจากกี้นะ
อันนี้ว่าวิ่งไปสี่ร้อยนะนะประเดี๋ยวนี้เลือดก็
อ๋อเอ ที เอ็มมาละกด เอ ที เอ็ม มาละ
อย่ามาลูกยุบลูกชายแม่แม่
โอนมาละ
นะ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 ว่า
ว่าของยุบ
โอ้
เอ้ ยอีกา
อันได้แต่งงานละไอ้ได้แต่งงานละ
ได้แจกและสลองเลย
อ๋อ ขอบคุณแม่นะครับ
แบ่งปันใบนี้
ขอให้ ครับ
แบ่งปันใบนี้มันมีความหมาย
จะได้ไอ้
เข้าช่วงเมื่อใดมันหลั่งไหลมานี่นะเดี๋ยวเข้าช่วงมันมาเลยล่ะ
อ๋อ เออ
นะ
ปะปะโอ เอ ที เอ็ม
แม่บุญมา
เอาไม่ใช่ไหนไม่เจ้า
ยกมือสิบนิ้วประกาศเสียงใส ถ้าเอิญชื่อออกไป ของมาที นี้ แม่เลี้ยงบุญมา มาเมื่อตะกี้ เดี๋ยวนี้หายไป มืดมิด แม่เลี้ยงอะไรครับแม่เลี้ยงชะไหน
เปิดใจแจกที่
เปิ้นได้แจกทิพ มาฮือหมู่เฮาจังโซ บะเดียวพี่น้อยจะข ประกาศขอ
จัด
อยู่ที่ไหนกันหนอ มาพอคอยยื
น้ำปีน้ำปลาย
อ น้ำปีน้ำปลายเปิ้นลังเบ่ง กับหมูจ้างโซจ้างจอย เจ๊กกินกุลาเปิ้นมาเป็นร้อยก่อนกินเสียงถอยสำเนียงจบเตอะจบเตอะ เมื่อได้ยินเสียง ปูจาสำเนียงเสียงของปีอายมาแอวเมืองไทยมาสากับไว้ ได้ยินเสียงใจห้ามห้องเสียงแม่บัวโซน มันจึงดีร้อนร้อนเสียงปุยฝ้ายแม่